สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมารีวิวฉากใน part สองกันนะครับ ซึ่งฉากนี้ชื่อว่า DORADO นะครับ อยู่ในประเทศเม็กซิโก โดยภารกิจของฝ่ายบุกนะครับ จะต้องดัน payload นะครับ เข้าไปถึงจุดหมายให้ได้ เนี่ยครับ เห็นเห็นรถเห็นรถตรงนั้นไหมน่าก็ต้องดันครับ ต้องอาศัยทีมนะครับ ดันเข้าไปนะครับ โดยฝ่ายรับเนี่ยจะต้องกันไม่ให้ payload นะครับ วิ่งไปถึงจุดหมายได้ ถ้าเกิดกันไม่ได้นะครับ ฝ่ายบุกก็จะเป็นฝ่ายชนะ ฝ่ายรับก็จะเป็นฝ่ายแพ้นะครับ โดย checkpoint แรกที่ต้องบุกเข้ามานะครับ ก็คือตลาดเนี้ย ตลาดที่ผมตายเนี่ย ส่วน checkpoint ที่สองของฝ่ายบุกนะครับ ก็คือไอ้กลมๆเนี่ย กลมๆที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับ ครับ ถ้าเกิดฝ่ายบุกดันมาได้ก็จะเป็น checkpoint ที่สองนะครับส่วนจุดสุดท้ายที่ฝ่ายบุกจะต้องดันมาให้ถึงนะครับ ก็คือภายในโรงงานจุดกลมๆเนี่ยครับ ภายในโรงงานนะครับ ถ้าเกิดดันมาไม่ถึงแล้วหมดเวลาก่อนฝ่ายบุกก็จะแพ้นะครับ แต่ถ้าดันมาถึงฝ่ายบุกก็จะชนะนะครับ ครับสำหรับด่านต่อไปก็คือด่าน ROUTE หกสิบหก นะครับ โดยด่านนี้เนี่ยจะอยู่ในประเทศอเมริกานะครับผม โดยภารกิจของฝ่ายบุกในฉากนี้นะครับ ก็คือการดัน payload นะครับ ซึ่งเราต้องดันรถเนี่ยรถรถไอ้คันนั้นอะรถคันนั้นอะเออนั่นแหละนะครับ ไปถึงจุดหมาย เนี่ยครับ เริ่มดันละอ่าพอดันดันไปเนี่ย checkpoint แรกของเราก็คือไอ้ตรงหน้าประตูนั้นนะครับอ่าดันไปให้ถึงหน้าประตู พอถึงหน้าประตูปุ๊บเราก็ได้ checkpoint ที่หนึ่งนะครับสำหรับฝ่ายบุกสำหรับ checkpoint ที่สองนะครับ ก็จะเป็นหน้าประตูถัดมาอ่าประตูแม้ประตูใหญ่ๆนั่นนะครับ เราก็ต้องดันไปให้ถึงนะครับ พอผ่านประตูเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าไปในโรงงานกันนะครับอ่าเดี๋ยวเข้าไปในโรงงานกันดีกว่า โดย checkpoint สุดท้ายนะครับ ก็จะอยู่ในโรงงานนี้นี่เองนั่นนะครับ เห็นไหมใกล้ๆรถนะครับ กลมๆกลมๆนะนั่นแหละครับ checkpoint สุดท้าย ซึ่งถ้าเราดันไปถึง เราก็จะชนะนะครับครับสำหรับฉากต่อมานะครับ จะมีชื่อว่าฉาก WATCHPOINT Gibraltar นะครับ ซึ่งอาณาจักรนี้นะครับ อยู่ส่วนไหนของโลกก็ไปหาเอาเองนะครับใน Google โดยภารกิจของฝ่ายบุกนะครับ ก็คือการดัน payload ให้ถึงจุดหมายนะครับ โดย checkpoint ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นจุดกลมๆในแอ่งนั้นนะครับนั่นๆแอ่งเนี้ย เห็นไหมแอ่งส้มๆนะครับ
The payload has reached the checkpoint.
Checkpoint ต่อมาก็จะเป็นไอ้กลมๆเนี่ยครับที่หน้าประตู
Systems at max. The payload has reached the checkpoint.
พอดันถึงประตูก็จะค่อยๆเปิดออกนะครับ Checkpoint ถัดมาก็จะเป็นไอ้ส้มๆเนี่ยครับที่อยู่หน้าประตูเห็นไหมครับส้มๆทางซ้ายมือเนี่ย นะครับ ส่วน checkpoint สุดท้ายนะครับก็คืออ่าครับกลมๆส้มๆเหมือนกัน นะครับ ถ้าหากฝ่ายบุกดันถึง checkpoint สุดท้ายภายในเวลาที่กำหนดนะครับ ก็จะเป็นฝ่ายชนะ นะครับ